สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผม ไปครับผมตะตีพาเลาะสิพาไปเลาะเก็บเห็ดนะครับผม นี่แหละครับผม ปลานี่แหละครับผมเห็ด หลายครับนะครับผม ไปพี่น้อง ตะตีพาเลาะสิพาไปหาเลาะเก็บเห็ดครับผมมื้อนี้ไปน้ำกันครับ
ยาฮู
เดี๋ยวเบิ่งกันนะเดี๋ยวเบิ่งเห็ด โอ้
เห็ดอีหยังบ่ เขาเอิ้นเห็ดอีหยังบ่
นี่แหละเห็ดนี่มันจะว่า
เห็ดปวก
เห็ดปวกเห็ดปวกแบบว่า
เห็ดปวก
เห็ดปวกเห็ดขอน
แก่หรอ
บ่แล้วบ่ได้แก่เด่น มึงครับผมเห็ด
นี่อยู่ซ้ายมือขวามือทั้งเพิ่งหน้าพุ่ง
เพีย
อยู่ข้างหัวเฮาอีกคนน่ะ
เพีย
เจ้าซูมเข้าไปเบิ่งโลด
เพีย หลายครับ
Okay. Yeah.
แต่เห็ดครับผมเต็มป่าอยู่บ้าน เห็ด มันสิออกสากมูเนาะเห็ดนี่เนาะ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
เกิดน้ำต่อน้ำหยัง เอา
กินได้บ่กินได้อยู่ดอก
โอ้ยไปกินได้เกาหลีเพิ่นเอาไปหลายแล้ว
โอ้เกาหลีเพิ่นไปกินเอาไปหลายแล้วสิ
เพิ่นเอาไปหลายแล้วเด้
เอาบางอย่างเนาะเพิ่นมา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เบิ่งครับผมเห็ด เห็ดที่มันเกิด ขึ้นน้ำไอ้ ก่อไม้นะครับผม พุ่นนะโอ้ถึงมองเอา โยนมาหลด คล้ายๆเห็ดลักษณะเห็ดคล้ายๆเห็ดไอ้
เห็ดกระด้าง
คล้ายเห็ดกระด้างเนาะแต่บ่แม่น เคยเอาไปแกงกินทีนึงอะเด้นี่ กินเบิ่ง
ครับ
เคยเอาไปแกงทีนึงแล้ว แต่ว่าไปเอาอยู่ในสวนแพร่นะมันเกิดน้ำต้นไม้ต้นแพร่นะ
โอเค
น้ำเงาแพร่ นี่ครับดอกน้อยๆนี่งามครับ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ เพียโอ้ขึ้นหลายครับ เป็นดงมันเขาเจ้ามาปลูกไว้เถอะ ขึ้นหลายเถอะ
เพราะว่ามันเป็นไอ้ แพร่พันธุ์มันชื้น
มันชื้นหม่องนี้มันชื้นเนาะ แต่ว่าเกิดเป็นป่าหกคักเนาะ มันเกิดไหม
เกิดในป่าหก คนมันของมาอย่าง สนาม เออโอ้ย
โอ้
โอ้ยน้ำโอ้ย เกาะหัวกู
เอามามาส่งพี่โอ้ยบัดนี้เห็ดของแซ่บมันก็ต้องเอายากแน่น้อยล่ะ
แม่นอยู่ มัน
โอ้ มาหน้ามาหน้าโยกิโยกิมาหน้า이리 와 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 이거 공기 있어? 어 있어? 이거 많아 이거 여기 야 저 이거 이거 응, 이거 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 많아 많아 이거 많아 이거 와 진짜 많아 많아 เรามาเก็บด้วยกันครับผม สิเบิ่งดอกไงจักหน่อย
ผมกำลังหาทาง
เก็บง่ายเนาะ 이거 좀 오 많아 이거 이거
เป็นการจากกันซากใบไม้ใบหญ้ามันทับถมกันมันก็เป็นเห็ดแนวที่ดี
ปลาอยากหกจักหน่อยเนาะ เห็ดแบบนี้บ่ได้ มันเกิดขึ้นเป็นที่นะครับผม บ่ได้เกิดซุหม่องนะครับ มันเกิดเป็นในหม่องของมันเองนะครับผม มักเกิดในป่ารกๆ นะครับ ดินชุ่มๆ นี่แหละครับผม นี่นะครับ ก็มีลูกหมากเกาลัดพร้อมนี่ครับผม เนี่ย มันเกิดขึ้นใน เห็นบ่ครับ ต้นหมากเกาลัดเด้ครับผม นี่เห็นบ่ครับ เกาลัดกันหน่วย ลูกใหญ่ครับผมนี่ หมากเกาลัด นี่แหละครับผม นี่แหละครับ ลูกเกาลัด ปูนนะครับผม ป่านี่มีทั้งเห็ด มีทั้งเกาลัดนะครับผม นี่ ที่มึงนี่นึ่งนึ่ง
อุ้ย
นี่จะเหยียบเด้อ นี่เด้อ นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ เออ ไปใส่ตะกร้าไว้ เต็ม ทั้งนั้นเลยครับผม เอาอยู่บ่ คือหลายแท้ พอแล้ววะ หลายแล้วไหม
30 อยู่เด้
ฮะ
30 อยู่
30 แล้ว ไป
30
ไป โอ้ มาก่อน นี่แหละครับผม เห็ดที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี่นะครับ เบิ่งอันนี้นะครับ เบิ่งช่อนี่นะครับผม โอ้ แต่มันนี่แก่เด้เนาะ ว่าสิเบิ่ง
ครับ
มันนี่แก่แล้ว
มันบาน
ต้องไอ้ตัวนี้นะครับผมเนี่ย รุ่นนี้กำลังพอดีเลย นี่ครับ เมนูมื้อแลงนะครับผม เมนูหลายเมนูนะครับ เห็ดนี่เป็นเห็ดที่ว่า โอ้ แบบเกาหลีเพิ่นกะกินนะครับผม บ่แม่นว่าเฮาไปเก็บซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้ครับผมเนี่ย มันนี่ขึ้นเป็นจุ่มเป็นหยังที่นะครับผม เดี๋ยวนะครับ มื้อแลงมีเมนูนะครับผม เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ